เอาละครับพี่น้องมื้อนี้มาพบกับผมอีกเช่นเคยกับช่อง NONPOR CHANNEL ครับ เอ้มื้อนี้มีเนื้องัวครับผม เนื้องัว เนื้อสันในนะครับบ่แม่นส่งในเด้อเฮ้ๆอ่ะ ก่อนจะรับชมคลิปก่อนจะไปหั่นเนื้อหั่นหยังก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เด้อพี่น้องเด้อนี่สายเนื้อสายขมมากันเลยครับขอบคุณหลายๆครับพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งเข้ามารับชมนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ว่าสิมาก้อยซั่นเด้ว่าอุ้ยก้อย ซี้นงัวนะ อ่ะ จัดการเลยบ่รอช้า แต่งเนื้อจักหน่อยก่อนเด้อเด้อเด้อ กินเบิดบ่น้อผู้เดียวมาเด้อพี่น้องเด้อมากินนำกัน ก้อยจักครึ่งโลนี่แหละ นี่อ่ะ วางก่อน ซอยบางๆ เอาละครับพอละ ไม่ต้องสับละเอียดไรนี่ ได้แล้วครับ สำหรับชุดเล็กนะครับนี่สำหรับหนึ่งถึง สามท่านโบยนี่ ใส่หม้อไปเลย นะที่นี่เอามาแช่เลือดกันจังหน่อยครับ สำหรับคลิปนี้บ่เอาหลายไปในดอกเลือด อ่าพอชุ่มๆนะ เศร้าจังหน่อย อ่ะทิ้งไว้จะข้าวหนึ่งครับเดี๋ยวมาหั่นผักกันก่อน หอมปีเออหอมไปเรื่อย หอมแดงซอย ซอยห่างซอยทีแล้วแต่มักซอยนะพี่น้อง อ่ะมา ส่งกันเลยนะครับพริกครับ เออ ข้าวคั่ว ผงนัว ผงชูรสนะครับใส่ลงไปนี่น้ำปลาสักสอง ช้อนโต๊ะ แล้วก็ดีขมนะครับ สายขม มาเด้อ สอง สาม โอ้สี่ห้าเอาไป อืมอือหือยุงก็กัด ว้าน้ำลายแตก เด้อพี่น้องเด้อมานี่ ก้อยงัวแซ่บๆเหมือนกันครับ ชิมเบิ่งก่อน อืม น้ำปลาหน่อย เอา ผักลงไป อือฮึ ละ เดี๋ยวพี่น้อง สีสัน เออ เอาเบิดรวด นี่ครับ มักสไตล์นี่ก็ ฝากติดตามในอ้อมอกอ้อมใจของพี่น้องเด้อพี่น้องเด้อ แถมแถมบักพริกจังหน่อย บดจวด เอาละเสร็จเรียบร้อยเขียนน้ำตาลพอดีครับแดงแก้วายเลย อืมมาเด้อพี่น้องเด้อ เพีย สวัสดีกันอีกรอบหนึ่งนะครับพี่น้องครับนี่ โอ้ยฮ้อน ฮ่าฮ่า อ่ะ มาซิมเบิ้งบัดที่นี่อ่ะ คันท่านใดที่บ่ทานเนื้อนะครับบ่ทานดิบบ่ทานบ่กินงัวจังใดก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับเนาะคันคลิปนี้มีหยังผิดพลาดประการใดก็ต้องขอ ขอโทษไว้ก่อนเลยนะครับเนาะคันบ่ถูกใจจังใดเนาะบอกไว้ก่อนต้นคลิปเลยนะครับเนาะ น้ำกระเทียมดองจังหน่อย อ้อ ข้าวเหนียวฮ้อนๆเลย ผักไส้ก็ มาเด้อ ข้าวเหนียวไว้ข้างล่างดีกว่าเนาะ สิว่าลีลาพุ่นละโอ้บ่กินจักเที่ย นี่ อืม โอ้ สุดยอดขมอำลำ ตัดกระเทียมลงไปน้ำเนี่ยโอ้ย <coughs> นอนลึก มาเด้อครับมาเด้ออ๋อ ยุงกัดหัวด้านข่อยแล้ว เนี่ย อืม อืม สุดยอด เดี๋ยวแรงเลยพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ก้อยยามแลง ผักไส้นี่เกือบเต็มเลยครับฝนตกมาเนี่ย ปลอดสารพิษครับ กินอย่างสบายใจ อืม อู้ตอนนี้คือใหญ่แท้ พี่น้องคำใหญ่ๆเลยเนาะ อืม อืม สุดยอดเลย กินบ่สุภาพจั่งใดขอโทษขออภัยนะครับเนาะ สายลุยครับสายลุย ว้าว <laughs> เคลียร์เงาครับ นี่แหละ กินกันไปก็คุยกันไปครับเอ้าคอมเมนต์คุยกันใต้ล่างคลิปได้เด้อครับเด้อเสนอความคิดเห็นได้ ผมอ่านทุกคอมเมนต์ครับผมบอกเลย โอ้เหงื่อแตก โอ้กระเทียมนี่มัน ต้อง ต้องเป็นอีหยังที่ว่า มันเป็นอีหยังที่ต้อง คู่กันนะก็ก้อย อืม โอ้ยุงหลายหลาย อ่า โอ้ กระเทียมดาดโพงแก้มอ่า อืม โอ้น้ำตาแตกเลยพี่น้อง โอ้ ของหมักเนาะพี่น้อง แต่หลายท่านก็ชอบมากชอบมาก โอ้นี่แกครับ อืม โอ้ อืม เออนาน กินไปกับหัวไปก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ มันมวน อืม ว้าว ว้าเงาเลย นี่หัดไปเลย มาเด้อมาเด้ออืมอืมอืม โอ้ <laughs> อืม เออเออเออ เอาแบบ กันเองกันเองเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> จังซี่แหละบ่มี หลังมือหน้ามือหลังมือดอก อืม สดๆหวานๆพี่น้องเอ้ย สิเบิดแล้ว โอ้มื่นเว้ย นี่ อืม อืม เอาอีกจะคำเนี่ย สุดท้ายโอ้ อืมแซ่บ เขาติดมือ <laughs> เอาละครับนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับแซ่บนัว เข้าไปทุกอนูของลิ้นเลยนะครับเนาะซึมซับเข้าไปในรสชาติความขมความกลมกล่อมนะครับคมนัวนะครับเนาะ สุดยอดขึ้นเนื้อนี่แหละครับอ่าโอเคครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะเราขอมาให้กำลังใจกับช่อง NONPOR CHANNEL ครับ ขอบคุณอย่างแห้งเลยนะ มาแซ่บมานัวกันทั้งสี่กันมักสไตล์นี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยพี่น้องเด้อ กดกระดิ่งนำด้วยครับเด้อพี่น้องเด้ออ่าแล้วมาแซ่บนัวๆมั่วๆ <laughs> บ่แม่นอ่ะแบบนี้ครับโอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ ว้าว <laughs>